สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ เอฟ ซี เป็นที่น่าใส่ใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ กับคดีของบอสบิ๊กที่ฟ้องหมอลำนะครับ เนื่องจากว่า เอฟ ซี ของผยบส่วนใหญ่นี่นะครับก็เสียใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่เน็ตไอดอลของเขาหรือผยบนี่แหละครับ ที่ถูกอดีตภรรยาดูถูกเหยียดหยามนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เพราะฉะนั้นนะครับเราบรรดา เอฟ ซี เหล่านี้เขาก็ต้องการเห็นหมอลำท่านนี้แหละครับ ได้รับโทษสักทีนะครับเพื่อจะได้หลาบจำเข็ดหลาบครับ เอฟ ซี ทุกท่าน และล่าสุดเพจอีกี้ของแท้ เอฟ เอ เอฟ เอ ก็ได้โพสต์ข้อความว่า สวยประหารทนายฟางวงเล็บทนายบิ๊ก โทรประสานกับทนายคิมวงเล็บทนายเกริก เรื่องการขอให้นับโทษต่อในคดีอาญาหมายถึงการที่ศาลสั่งให้นับโทษจำคุกในคดีใหม่ต่อจากโทษจำคุกในคดีเดิม ที่ยังอยู่ระหว่างการรับโทษหรือเพิ่งพ้นโทษมาไม่นานโดยทั่วไปการนับโทษต่อจะเกิดขึ้นเมื่อจำเลยกระทำความผิดซ้ำอีกครั้ง และเมื่อศาลพิพากษาให้ลงโทษจำคุกนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เรียกได้ว่าโพสต์นี้ของเพจอีกี้ของแท้นี่นะครับ ได้รับความสนใจ จากบรรดา เอฟ ซี ของผยบเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ทนายฟางได้ขอนับโทษ ต่อจากคดีเก่าที่หมอลำเพิ่งแพ้มานะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มันมีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะครับ ที่จะติดคุกจริงๆหากว่าหมอลำท่านนี้แพ้อีกในคดีนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ผ่านมานั้นบรรดา เอฟ ซี ของผยบ ก็ร้าว ที่หมอลำท่านนี้ได้พูด ดูถูกเหยียดหยามในทางที่ไม่ดีกับอดีตสามีของตนเองนะครับคนที่เขารักผยบหรือว่า เอฟ ซี ของผยบนี่แหละเขาก็รู้สึกปวดใจนะครับปวดใจเป็นอย่างมากและเห็นใจผยบนะครับ ที่ถูกอดีตเมียนี่กีดกันลูกของเขาไม่ให้เขาได้พบกับลูกของเขานะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ซึ่งโอกาสนี้นะครับทำให้บรรดา เอฟ ซี ต่างๆของผยบเนี่ยเขาเฝ้ารอนะครับรอวันนั้น นะครับรอวันหมอลำท่านนี้จะได้รับโทษจริงๆเสียทีนะครับเพื่อจะได้หลาบจำ มีหลายๆท่านเลยนะครับที่เขาแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในในโพสต์นี้ของเพจอีกี้ของแท้นะครับ บางท่านก็บอกว่าถ้าคนโดนกินข้าวอยู่คงกินข้าวไม่ลงนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าแล้วที่นางไม่โพสต์ขอโทษลงข่าวขอโทษตามศาลสั่ง มีความผิดไหมคะขอสอบถามหน่อยจะได้สมน้ำหน้าอีกทีฮ่าฮ่านะครับแล้วก็มีคนเข้ามาตอบเม้นนี้นะครับบอกว่ามีอยู่แล้วค่ะนะครับอีกท่านหนึ่งก็บอกว่ามีสิทำไปเถอะมีผลหมดนะครับ ท่านต่อมาก็บอกว่าเจอแท้รอบนี้ปากเวอเวอมึงสิแท้แบบใดต่อเจ้าสาวนะครับอีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ฟ้าจัดสรรให้ค่ะ กรรมอยู่ที่การกระทำนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เรียกได้ว่าได้รับการใส่ใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ จากบรรดา เอฟ ซี ของผยบนะครับ พวกเขาต่างก็เฝ้ารอนะครับ รอดูวันไหนหมอลำที่นี้จะติดคุกสักทีนะครับ ได้รับโทษให้เป็นจริงเป็นจังเสียทีจะได้เป็นตัวอย่างแก่สังคมนะครับ พวกเขารอสดุดีให้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าจะรอดไหมเนาะบุ้งแง่นะครับ ท่านต่อมาก็บอกว่าจะรอวันนั้น รอวันฝันที่เป็นจริง ได้ทำทุกสิ่ง ร้องเพลงซื่อๆจ้านะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่แหละครับเหล่าบรรดา เอฟ ซี ต่างๆ เขารอใส่ใจนะครับ สำหรับหมอลำท่านนี้นะครับ เพราะความมั่นหน้ามั่นโหนกของตนเองครับ ปากแจ๋วนะครับ สังคมก็เลยรังเกียจให้นะครับ มันก็ช่วยไม่ได้นะครับ ช่วยไม่ได้จริงๆ เพราะว่าตนเองทำตนเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่เขาแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในโพสต์นี้ของเพจอีกกี้ของแท้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน